ก่อข้็สู่ช่องไมเคียม่เคียนไม่เคียนเจ้าด้อจ้ามาแล้วนะทุกคนกับการเรียกชั้นอัลบั้มนั่นเองซึ่งก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในนอมานีที่แบบอยู่ในสเกจดูของฉันที่แบบว่าฉันจะมาทำเรียกชั้นอัลบั้มเขานะคะก็บิวกันมานานมากตั้งแต่ปล่อยอันแรกมาเลยนะคะกับการเรียกชั้นอัลบั้มของกั๊กบงแคสไซค่ะ คือรอบก่อนอะจริงๆแล้วฉันถ่ายไว้แล้วแกแต่ว่าฉันไม่มีคิวตัดเลยจริงๆตอนอัลบั้ม soft is strong ก็เลยแบบเสียดายมากเพราะมันมีเพลงที่ฉันชอบมากแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเออทำให้ผ่านช่วงวันแย่ๆมาได้แบบหนึ่งเพลงก็คือเพลง my way นั่นเองก็ใครที่ยังไม่เคยฟังก็ไปฟังได้นะคะเพลงจากบั้มที่แล้วแล้วก็ตอาไว้เพลงบั้มที่แล้วก็คือออกมาดีมากมีความเป็น girlie หน่อยๆมีความเป็นแก๊งเพื่อน high school girl something like that อยู่ประมาณหนึ่งส่วนไว้อัลบั้มนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต้องรอดูหน่อยดูจากไตเติ้ลที่ปล่อยออกมา2ตัวก่อนนนห้้าีก็ มีความเป็น beautiful chaos สมกับชื่ออัลบั้ม EP ของเขาจริงๆก็มีอีก3ามเพลงนะคะที่เราจะมาเรียกชั่นมีเพลงเกม Game Boy ซึ่ง g เกมบอยทำ MV มาด้วยแต่เราไม่ได้ทำเรียกชั่น MV นะคะจะฟังเพลงเฉยๆเนาะส่วนอีกอันนึงก็เป็น mean girl แล้วก็ MIA นั่นเองไม่รู้อ่านถูกไหม MIA หรือ MIA หรือว่า mean girl สนติงหรแต่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเพลงในอัลบั้ม beautiful chaos ของ Cas ซีรอบนี้จัเป็นอย่างไรบ้างจริงๆฉันพรีไวนิ่ไปแล้ว ไปซัพพอร์ตสาวๆกันได้นะคะทุกคนนี่รอเดี๋ยวเราไปทำเรียกชันเพลงเนี่ยระ้ว่าหงแคซไซกับเพลงแรกกับเพลงเกมบอยกันเลยคามว่าจะเป็นอะไรสามนาทีนะมีมีบิดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เป็นห่วงบิดกันเนาะเราชอบเป็นห่วงบิดกันเนาะไปค่ะล้วเซ o โอ้มาเลยเหรอ <im itan music> โอ้ซาร์โอ้โอ้โอ้ซาร์เมื่อกี้มีซามคอมแปดปิดอยู่อ๋อโอเค

าขำใช่ไหมโอ้โหเลิศโอเคจบไปแล้วกับเกมบอยนะทุกคน พลงดีมากดีเลยแบบไม่แปลกใจว่าทำไมเขาตัดมาทําเป็น MV อาจจะไม่ได้บิวไปถึงขั้นแบบเพลงที่แบบโอ้มันมัน,มนแบบ must have must do อะไรอย่างเงี้ยต้องทํา m v จริงๆแต่รู้สึกว่ามันมี potential ที่แบบคนได้จะแคชชี่น่าจะเก็ตได้ด้วยฮุกต่างๆมันแบบเมื่อกี้เขาแซ่ ฟังครั้งแรกคือจําได้เลยว่าร้องว่าอย่างไรก็เลยแบบรู้สึกชอบมากแล้วก็ได้เห็นสไตล์เทคนิคการร้องประมาณหนึ่งอาจจะไม่ได้หวือหวามากหรือว่าสาดไฟกันมากอาจจะด้วยมูดเพลงด้วยแต่ว่าที่ฉันชอบเลยคือการบนการร้องแบบเนิบๆแต่ว่ามีแบบใส่เทคนิคตอนท้ายท้ายเพลงเทคนิคตอนท้ายท้ายคำาอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าก็ได้บิวความสามารถเขาเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้แบบสุดๆแต่รู้สึกว่าเข้าใจเด็กชั่นเขายังมีความแบบอยากให้เพลงมันเขาไปอยู่ ใน everyday ของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยเออใช้ฟังง่ายย่อยง่ายแค่นั้นชอบสาวเสียงเกม8บิตเสียงเกมดิจิตอลเสียงเติร์ร์เิเิิิิเสียงมาริโอมงตึตตง จำจิงและแตัดคือถูกต้องมากที่แบบเอามาใส่ในชื่อเพลงเกมบอยมันก็ make sense อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เพลงดีชอบชอบเกมบอยนะต่อไปกับ m e n n i r r อ่า e a n Girl ฉันมีเห็นพี่วีพี่วีมาแนะนำฉันต้องคิดต้องฟังนะเพราะว่ามันเหมือนกับใหญย y Way เลยความหมายต่างๆเดี๋ยวเราไปดูว่าจะเป็นอย่างไรได้ขอความหมายดีด้วยไปค่ะและ้วเจ้ Mean Girl แตยย่ยังแยกเสียงเขาไม่ได้นะโอ้โอ้สาวเขาหลังเทมากเอ ดิึมแบบเร็วแต่แต,แต่การร้องกับแต่ดีไซน์การร้องมีความเศร้าอยู่ดูดีมีความเศร้าอยู่ในเนสีนนเยง God bless the sweet girls, God bless the dream girls, God bless the queen girls, I tell you how the cheat girls, God bless the free girls. Oh, claim. And yes, God bless even the mean girls. God bless the hot girls. God bless the thought girls. God bless the hot girls. God bless the free girls. เราบอกว่ากัดแบบเทพพระเจ้าอ่ะอย่างแบบคุ้มครองคนที่เป็นมินเกลเลยเหมือนฟีลแบบชั้นละ่ะเดี๋ดี๋ Because it's all I can control. Sending so you love, I hope you don't end up alone Because, You you're right now. I'm the best. Yeah, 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 yeah. Oh. God bless the sweet girls. God bless the dream girls. God bless the free girls. Yes God bless even the mean girls God bless the hot girls God bless the fart girls God bless the s h y girls that Go get what they want girls God bless the free girls And yes God bless even the mean girls ฉันชอบความแบบสาวเร็วแต่ว่าดีไซน์าการร้องให้มันเศร้ามากๆอ่ะ ไม่มีเป็ดโอ้ oh my god เพลงดีมากเพลงนี้ดีมากมินเกิลดีมากคือเขาไม่ยึดเวเดิมที่แบบเขาเคยทำเพลงแบบซศร้าๆช้าๆมาแต่ว่าอันนี้คือ คือรู้ได้ตั้งแต่การดีไซน์การ้องแล้วว่าเนื้อเพลงมันต้องเศร้าแน่ๆ่ะขออ่านความหมายเพลงก็แล้วกันฉันรู้สึกจะถูกจะลุกถูกจะถูกฉลุกกับเพลงนี้มากขอฟังความหมายมีใครทำไทยซับหรือ,อยังนะความแล้วเดี๋ยวเราไปเรียกชั่นมีนเกิร์ลแบบแปลกันดีกว่านะคะขอบคุณจากช่องนี้ด้วยเดี๋ยวเคนแปะไว้ให้นะคะไปคาริโซ God bless the sweet girls, God bless the dream girls, God bless the queen girls and tell the other cheek girls, God bless the free girls. Oh. And yes, God bless even the mean girls. Ooh. Ooh. ความหมายเพลงอ่ะโอ๋ I'm a big girl ah. And yes, God bless even the mean girls. Yes, yes. Now give me my respect. Yes. You might shoot me right below the neck, but I'll forgive cause insecurity's a mess. Mm. Yeah, I'll forgive because you're making your own bed. Yes, yes. This is why I hate in a Yes. But you are not gonna kill my happiness. So I forgive and getting closer to forgive. Yeah, I'll forgive because you're making your own bed. Oh, God bless the sweet girls, God bless the dream girls, God bless the queen girls, I turn the you yellow cheek girls, God bless the free girls, and yes, God bless even the mean girls, God bless the hot girls, God bless the thought girls, God bless the shock girls, the go get what they want girls, God bless the free girls, and yes. God bless even the mean girls. Even the mean girls. And yes, God bless even the mean girls. No, oh, no, I'm not bringing all this baggage home. No, I unpacked all the it years ago, sending you love because it it's all I can control. Sending.

God bless the shot girls that go get what they want girls God bless the free girls And yes God bless even the mean girls โอเคอะโอ้ oh my god ดีมาก g o h n s b e t c e r t a g i r อ่ะคือแบบขอให้เอยพรได้สาวคํมเพศททุกคนนะ่ะแกคือแบบแล้วก็สาวทุกคนที่อยู่ระหว่างทั้งสองด้วยอ่ะโอเคจบแล้วการเรียกชั่น Mean Girl แคสซานะคะทุกคนคือคือเพลงโคชเจนเจเนอเรชันใหม่จริง,รงๆแบบฉันแอพชเจตเขามากฉันรู้สึกว่าเขาทำวางดีเรชันแคสอายให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลบที่แบบทำผลงานออกบาได้ถูกต้องถูกช่วงเวลาจริงๆเพราะด้วยในความแบบยุคปัจจุบันมันมีความเป็นโลกออนไลน์สูงขึ้นใช่ปะ,นะะด้วยเพลงมันมีความเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงมากฉันเลยแบบแคชชี่กับส่วนนี้มากแล้วก็ตัวเนื้อเพลงต่างๆคือมันเหมาะกับ ทุกคนจริงๆที่แบบเผชิญปัญหาอยู่เป็นผู้หญิงที่หวังเป็นเกิลกูที่แบบหวังดีกับทุกๆคนจริงๆทุกๆทุกๆมีนเกิลทุกๆรูปแบบของคำว่า Girl จริงๆคือคือเขาวางดีเรชั่นออกมาได้ดีมากแล้วเป็นเพลงทรงคุณค่าอีกเพลงหนึ่งของแคสายมากจริงๆแบบคือไม่คิดว่าจะใส่ความแบบทีเกิลแล้วก็บีทูบีนเกิลเข้ามาด้วยอะ่ะเพลงดี ชอบชอบการดีไซน์ในช่วงนี้คือคือช่วงนี้มันจะมีความแบบว่าทําดนตรีมีความแบบอิเล็กทรอนิกส์หน่อยๆมีความแบบดนตรีไฮเปอร์ป๊อปหน่อยๆแต่ว่าในในพาร์ทของเนื้อร้องจะมีความเศร้าอยู่เขาทําบ่อยมากในช่วงนี้มันเหมือน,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 นแบบเป็นการปาร์ตี้แบบน้ําตาสะดุกไปด้วยเศร้าไปด้วยแบบเป็นการกันกรองทุกๆความรู้สึกทุกๆอิมมชั่นอลออกมาในในตัวเพลงในสมัยนี้เลยซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาก็ตามเทรน์ในสมัยนี้การทําเพลงได้แบบทันทันทันช่วงจริงๆดีมากโอเคมา หมดเวลาเร้าโศกแล้วเราไปที่มียกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรไม่รู้จะมาเวไหนนะคะสองนาทีเองเพลงนี้โอเคไปค่ะ l ล t s โ o โอ้เพลงเปิดคอนแน่นอนเอ้เอ้โอ้ชคสาวข้างหลัง

o oh, pung, pum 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 ah. เอาทรอไปดูขอลัดดิโอ้โโอ้แล้วสโลโอ้คือมันคือภาพที่ซันเฝ้ารอแคสซี่มัตรอร่อยกเชื่อปะคือชาหนามีแบบ กูแบบฝั่งเบสเทิที่ฉันชอบก็ก็คือจะเป็นแบบ l i t t l e m i มมีความเป็นเอ่อพวกแบบฟิฟฟ์มอนีที่เขามีความแบบว่ามีเพลงที่เป็นเพลง Girl Power แบบแรงแรงมีความดนตรีแบบคั c ค u s ชหน่อยทร a พทรหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็มาตอบโจทย์มากเพราะฉะนั้นอยากให้เขามาเวแบบอยากได้คัมแบ็กถัดไปแคสไอที่มีความเป็นเหมือนเพลง d h s t my girl มีความเป็นเหมือนเพลง Power l ร t ลิเทอรอะไรเงี้ยซึ่งเพลงนี้ก็มีความเป็นเขามากแล้วก็มีความเป็น Girl Power Scale เพลงมัน Impact มากๆก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเพลง แล้วแบบเพลงมันเป็นปลุกระดมคนให้แบบว่าลุกขึ้นคือลุกคือกันอะไรเงี้ยเห็นภาพเลยว่าเขาเริ่มปล่อยเพลงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะทําทัวร์แล้วจริงๆแล้วแบบเพลงเอลิเมนดีมากสิ่งเดียวที่ฉันอะอยากจะหักในตัวอัลบั้มนี้แกรู้บ่าอะไร คือแยกเสียงยังไม่ออกแม้แต่ว่าฉันฟังเพลงพวกเขามาบ่อยมากดูรายการเขามากก็แล้วทุกคนมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์กว่านี้มากไม่รู้ว่าการดีไซน์การรอมันทําไมมันถึงเขาทำถึงทําให้แบบเสียงคล้ายกันได้ขนาดนี้มันจะต้องแบบตั้งใจฟังลึกๆจริงๆถึงจะแยกเสียงเมมเบอร์ออกได้อะไรอย่างเงี้ยแม้แต่แม้แต่กระทั่งลาร่าที่เสียงเป็นเอกลักษณ์มากก็ยังมีการใช้ช่องเสียงบางช่วงที่ให้มันเบลนไปกับตัวเพลงแล้วก็ตัวคนอื่นที่แบบรู้สึกไม่ได้แบบเป็นลาร่า เลยว่าเองจะต้องใช้ตั้งใจฟังประมาณหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเอออาจจะหักในในส่วนนี้ที่แบบยังแยกเสียงคนไม่ออกอยากให้มันมีเสียงความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนออกมามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่จริงๆริงเขาเป็นเสียงนิวนีวน้กันมากนะแคทซ่ายกประมาณนี้เป็นการเรียกชั้นอัลบัม้มพูดเลยว่าเป็นอัลบั้ม no script ของฉันอีกหนึ่งอัลบั้มเลยมีทั้งความเศร้ามีทั้งความฮึกเหิมมีทั้งความงงงวยมีทั้งความขี้เล่นมีทั้งความหรูหรามาเห่าบอกอยู่ในอัลบั้มวิทยุแคลวัดแล้วฉันชอบกว่าอัลบั้มที่แล้วมาก เพลงในเพลงในอัลบั้มดีค่ะก็จบเรืวการเรียกเช่นอัลบั้ม Beautiful God ของแคไอนะคะทุกคนก็ใครที่เป็นแฟนคลับใครที่เป็นไอซ์คอนก็สามารถคอมเมนต์มาเพืกันได้ว่าคิดเห็นเรื่การเรียกเช่นครั้งนี้บ้างฟูลฟิลมากฉัน ปริ่มปริ่มประทับใจมากจริง <nervous S 1> <Doom. S 2> ๆฝากไปสตรีมไปซัพพอร์ตแคสไอคันด้วยนะคะเรามีเกอร์กรุ๊ปโกลบอลวงใหม่ของโลกใบนี้แล้วพูดตรงๆเลยนะคะก็ไปชอบกกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รั์ช่องด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คิดหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ